ถ้าไม่เชื่อก็ลองใช้ดูนะพรรคพวกที่ทำสวนทุเรียนด้วยกัน ครับสวัสดีครับผมแม็กซ์สมุยนะครับ เนี่ยผมก็ได้ทดลองใช้ตัวยาตัวเป็นปุ๋ยเคมีตัวนี้ตัวหนึ่ง คือฟิวชั่นเนี่ย ใช้แล้วคือได้ผลดี มันก็มีประสิทธิภาพคือเพิ่มขนาดของใบของอะไร พวกผลพวกอะไรใช้ได้ทั้งนั้นช่วงติดดอกติดอะไรใช้ได้ทั้งนั้นไม่ต้องกลัว ถ้าไม่เชื่อก็ลองใช้ดูนะพรรคพวกที่ทำสวนทุเรียนด้วยกัน ตอนนี้ก็มีสมาชิกที่ว่า ลองใช้ตามผมก็มีอยู่หลายเจ้า
Wow.
ที่สมุยตอนนี้ก็เยอะแล้วครับผม รอบหนึ่งก็ เยอะๆแล้วตอนนี้คือลูกค้าถามหาแต่ตัวฟิวชั่นอย่างเดียวตอนนี้
ครับ
ยาอื่นก็ดีแต่คือเขายังไงอย่างคือมันยัง ไม่ได้ใช้ไม่ได้เห็นผลดี แต่ตัวนี้คือใช้มาผมใช้ประมาณ2 ปี นะคิดว่าใช้ได้น่าติดตาม
ได้ก็คือพี่ฉีดลูกแล้วลูกมันใหญ่ขึ้นชัด
ครับผมลูกใหญ่ลูกเขียว
โอเค